สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ Honda สกู๊ปปี้ ไอ นะครับคันนี้มีปัญหาก็คือว่า ล้อหลังล็อกนะครับ ล้อหลังล็อกล้อหลังตายหมุนไม่ได้เลยนะครับผม นะครับ ล้อหลังตัวนี้มันจะหมุนไม่ได้เลยนะครับล็อกตายเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับเพราะว่า ระบบเบรกก็ปกตินะครับระบบเบรกปกติอยู่ ก็จะไม่ได้เป็นที่เบรกนะครับเราก็เลยได้ทำการเปิดฝาครอบคลัตช์ออกมา เอ่อเปิดฝาครอบสายพานนะครับ ได้ทำการเปิดฝาครอบสายพานออกมานะครับ พอเปิดมาปุ๊บนะครับ เปิดมาปุ๊บมันก็ยัง ล้อมันก็ยังหมุนไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็เลยไม่ได้มาดูตรงคลัตช์ก้อนนะครับคลัตช์ก้อน คลัตช์ก้อนตัวนี้มันติดกับชามคลัตช์นะครับแน่นเลยนะครับติดแน่นเลย ทีนี้เราก็ได้ทำการถอดน็อตออกมานะครับมันจะมีน็อตอยู่ พอถอดน็อตตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับสปริงเด้ง เด้งเอาชุดนี้ออกมาเลยนะครับ เด้งเอาชุดนี้ออกมาเลย สรุปแล้วก็คือว่าตัว อ่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวน็อตยึดตัวนี้ครับ สรุปคือตัวน็อตตัวนี้ครับ เนี่ย น็อตตัวนี้มันมันคลายออกนะครับนะครับ น็อตตัวนี้มันคลายออก พอน็อตตัวนี้มันคลายออกนะครับมันก็จะทำให้สปริงนะครับสปริงมันดัน สปริงนะครับดันคลัตช์คลัตช์ก้อนตัวนี้ครับมายันกับชามคลัตช์ไว้นะครับ มายันไว้แบบนี้เลยนะครับ พอยันไว้แบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ ล้อกับชุดชามสไลด์เนี่ยมันติดกันนะครับมันมันก็เลยทำให้ ล้อมันหมุนไม่ได้นะครับ ปกติ ปกติแล้วชามคลัตช์กับคลัตช์ก้อนตัวนี้มันจะแยกกันใช่ไหมครับมันจะสามารถหมุน ได้เป็นอิสระนะครับแต่ว่ากรณีนี้ก็คือ คลัตช์ก้อนเนี่ยมัน มันดันออกมายึดตัวนี้ไว้นะครับมันก็เลยติดกันเลยแบบนี้นะครับ มันเลยทำให้ล้อมันล็อกนะครับก็ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ได้ทำการเปลี่ยนสายพานนะครับ เปลี่ยนสายพานลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนสายพานมาจากกรุงเทพนะครับเปลี่ยนสายพานมาแล้ว แล้วก็เปลี่ยนคลัตช์ก้อนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ก้อนกับสายพาน ทีนี้เปลี่ยนออกมาใช้ยังไม่นานนะครับยังไม่ถึงปี นะครับ น็อตตัวนี้เกือบหลุดนะครับ น็อตตัวนี้หลุดนะครับพอหลุดออกมาก็จะมีปัญหาล้อล็อกนี่แหละครับ ก็คือ ไม่มี ไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะประกอบชุดชามสไลด์เข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประกอบ ชุดนี้เข้าไปนะครับก็ได้แล้วนะครับไม่มีอะไรมาก นะครับส่วน น้ำมันเครื่องที่เยิ้มตรงนี้นะครับมันเกิดจาก เกิดจากตัวนี้นะครับเพื่อน อ่าซีล ซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงรั่ว เดี๋ยวเราจะถอดให้เพื่อนๆดูนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงข้อเหวี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้ไปนานๆนะครับ ตรงนี้มันเกิด เสื่อมสภาพนะครับ พอมาเสื่อมสภาพแล้วนะมันก็จะรั่วออกมาบริเวณนี้นะครับ เต็มเลย แต่ว่าเคสนี้เราไม่ได้ไม่ได้แก้ไขตรงนี้นะครับ เราแก้ไขแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการเอาน้ำมันน้ำมันเบนซินนะครับ ล้างแถวนี้ให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ เราไม่ได้แก้ไขน้ำมันรั่ว แต่ว่าเราแก้ไขแค่ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ ปัญหาก็คือว่าล้อล็อกล้อตายนะครับล้อหลังนะครับ ของรถเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เป็นที่ เบรกติดนะครับแต่ว่าเป็นที่ตัวชุดชามสไลด์มันหลุดออกมานะครับผม ส่วนวิธีการประกอบก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถประกอบได้เลยนะครับ มีวิธีการประกอบอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปัญหาของคันนี้ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะแก้ไขเข้าไปนะครับ อาการนี้มันจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับ นานๆจะเจอทีนะครับ จะไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับ นานๆเลยนะครับผม ก็ เพื่อนๆก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับรถที่ มีปัญหาแล้วว่าแล้วก็คือล้อล็อกล้อตายนะครับ ก็ให้มาดูตรงนี้ด้วยก็ดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้วเราก็จะบีบ ชามสไลด์เข้ามานะครับบีบชามสไลด์เข้ามาแล้วก็เอา สายพานนะครับ ลงไปในร่องนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาเชือกมัดไว้แบบนี้นะครับ มัดไว้แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราใส่ง่ายนะครับ นี่เลย